เอาค่ะพี่น้อง มาพบพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า อันนี้ของไผ เอ้า อันนี้อันใดลงซั่นนี่ อ่ะ มาพบพ้อกันกับลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่งประวัติที่ผ่านมา งวดวันที่ 4 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เบิ่งอดีตประวัติหรือผ่านมา เพชรเมืองจันทน์เพิ่นว่าถ้าบ่เข้างวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นขอหยุด เพิ่นว่าขอหยุดปรับปรุงสูตรซะก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า อ่ะ ก็บ่เข้าอีหลีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเลขออก 75 89 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาบาดนี้ มาเบิ่งประวัติของไผบาดนี้ ประวัติของเซียนลูกแฝดงวดที่ผ่านมา วิ่งบนล่าง 0 แต่ว่าแนวทางเลขออก แนวทางเลขออกก็คือ 7589 หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลุดประวัติ กะบางคนก็สิบ่เข้าใจคือว่าเลขบนออก 589 เลขล่างออก 75 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือผลรางวัลออกของเพิ่นหลุด มี 5 มี 8 อยู่ แต่ว่าบ่มี 9 กับ 7 เนาะพี่น้องเนาะ จับคู่ก็หลุดไป นี่คือประวัติของเซียนลูกแฝด เพราะว่าแม่ครัวสิลงหลายๆ อาจารย์พร้อมกันเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บาดนี้มาเซียนอำเภอน้ำโสมค่ะ งวดที่ผ่านมา เซียนอำเภอน้ำโสม วิ่งรูดบนล่าง 8 กับ 9 กอดคอกันมา ผลเลขออกมีตัวใด 5 8 9 กับ 75 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่คือผลออกรางวัล เข้าเลขวิ่งเลขแล่นกอดคอกันมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเซียนอำเภอน้ำโสม มาเบิ่งประวัติของแต่ละคนเนาะค่ะ งวดวันที่ 4 ที่ผ่านมา บาดนี้มาเบิ่งของไผ แก่งสนามนาง ไข่ตัวเกือบแตกสามตัว เข้าที่ 89 ผลรางวัลออก 589 ล่าง 75 เกือบแตกบนล่างตัวละพี่น้อง เห็นบ่ เพิ่นบ่มีตัววิ่งตัวแล่นเด้ แก่งสนามนาง รอบนี้สิมาเจอกันอีกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับแก่งสนามนางละกะ เซียนๆ ต่างๆ เนาะค่ะ มื้อนี้สิมีสี่อาจารย์เด้อ บ่ถึงห้าพี่น้อง มื้อนี้สิมีสี่ เพราะว่าเพชรเมืองจันทน์ขอรอปรับปรุงสูตร ว่าซั่นเพิ่นว่า บาดนี้ของแม่ครัวมาจังใด ของแม่ครัวเข้าตัววิ่ง จับคู่คือ 89 บาดนี้แม่ครัวสิขออธิบายกับพี่น้องเอฟซีเฮาเนาะ แต่กี้แต่ก่อน แต่คราวของแม่ครัวบ่ทันหลุดเนาะพี่น้องเนาะ แม่ครัวสิมีหลักร้อยบน หลักหน่วยล่าง ของลาวพัฒนา มีหลายๆ คน มีหลายๆ เอฟซีที่ปลดหนี้กับแม่ครัวได้ แล้วก็ที่มีเงินกับแม่ครัว หรือบางคนอาจตั้งโตได้ บางคนก็มีพออยากพอกินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ งวดวันศุกร์ที่ผ่านมา งวดวันศุกร์ที่ผ่านมาเด้อ อ่ะค่ะพี่น้องมาเบิ่งกัน สำหรับหลักร้อยของแม่ครัวกะเคยทำเงินให้พี่น้องเอฟซีมาหลายงวดคือกัน หลายคนที่ปลดหนี้ได้กับแม่ครัว หลายคนที่มีเงินกับแม่ครัว หลายคนที่ได้ตั้งโตกับแม่ครัว คือหลักร้อยลาว ผู้อยู่ในกลุ่มหรือว่าผู้อยู่ในช่องยูทูบก็อาจจะเห็นนำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นแม่ครัวก็ลงมาผิดผิดถืกถืก ลงมาผิดผิดถืกถืก มานี่ผิดยาวมา บาดนี้แม่ครัวมาเฮ็ด แม่ครัวยังบ่ทันถิ่มเด้อพี่น้องสูตรนี่ วันที่ 1 วันศุกร์ที่ 1 แม่ครัวเฮ็ดได้ 2 กับ 8 ผลเลขออกก็คือ 38 สรุปแล้วสิ หลักร้อยนี่สิเข้า 8 เด้อค่ะพี่น้องเด้อ หลักร้อยนี่เข้า 8 บาดนี้งวดมื้อวันจันทร์ที่ 4 แม่ครัวเฮ็ดได้ 9 กับ 5 หลักร้อยเข้า 5 อันนี้เข้าหลักหน่วย แม่ครัวก็ยังจับให้พี่น้องเอฟซีอยู่ แม่ครัวจับเห็นบ่ 35 แต่ว่าบ่ได้จับ 75 บัด เพราะว่าจับ 79 89 09 39 นี่คือมาเก้าวันต่อไป บัดนี้เก้าเพิ่นมาเป็นหลักหน่วย มาใส่หลักหน่วย 89 คือบน แม่นบ่พี่น้อง บัดนี้ 5 บัดจับแค่ 35 บัด 75 กับ 05 บ่จับ บัดนี้งวดนี้แม่ครัวสิลงเด้อพี่น้องเด้อ สิลงหยัง ใส่ล่ะ สิลงหลักร้อย หลักร้อยล่าง ของลาวพัฒนา อ่ะ ก่อนสิไปเบิ่งของแม่ครัว มาเบิ่งของไผก่อน เซียนลูกแฝด เซียนลูกแฝด วิ่งรูดบนล่างคือ 6 กับ 1 จับคู่มี 06 86 โอ้ 06 68 73 47 75 และ 66 ชุดวินสี่ตัวมี 731 1 06 66 นี่คือเซียนลูกแฝดของงวดนี้เด้อพี่น้องเด้อ ของงวดประจำวันที่ 6 เดือน 11 นี่คือเซียนลูกแฝดไปแล้ว มาพบพ้อกับของไผบัดนี่ เซียนอำเภอน้ำโสม งวดที่ผ่านมาของเพิ่นกะ ตัววิ่งตัวรูดก็คือเข้ากอดข้อกันมานี่ค่ะพี่น้องนี่ กอดข้อกันมา งวดนี้เพิ่นวิ่ง 6 กับ 7 เพิ่นวิ่ง 6 กับ 7 จับคู่มี 69 60 63 62 79 70 73 72 นี่คือเซียนอำเภอน้ำโสมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ บาดนี้ หลังจากนั้นมาเบิ่งของไผ แก่งสนามนาง เพราะว่าแม่ครัวนี่สิลงรวดเดียวเลยค่ะ สำหรับลาว คันมื้อใดอันหลักร้อยแม่ครัวได้ขึ้นนั่งพานทองนี่สิลงออกเอกผู้เดียวเลยล่ะ <laughs> อ่ะ แก่งสนามนางวิ่งรูดบนล่าง 6 กับ 2 จับคู่มี 6 4 2 สามหาง สามตัวคู่เดียว 46 62 42 65 และ 66 67 ส่วนงวดที่ผ่านมาเป็นจังได เกือบแตกสามตัว ตัวพี่น้องของเรา เข้าที่ 89 ของแก่งสนามนาง อ่ะ แคปหน้าจอหรือว่าเบิ่งไว้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าแต่ละเซียนนี่ ของแก่งสนามนางกับเข้า ของเซียนอำเภอน้ำโสม ของเซียนอำเภอน้ำโสมก็ถือว่าเยี่ยมเนาะค่ะพี่น้องนี่เนาะค่ะ งวดที่ผ่านมากับงวดนี้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ แคปหน้าจอไว้ นี่คืองวดที่ผ่านมา นี่คืองวดนี้ โอ้ บ่เห็นเต็มจอปานใดตัวนี้ นี่ค่ะ เซียนอำเภอน้ำโสม อ่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะพี่น้อง บ้านนี้เซียนลูกแฝดก็ออกไปแล้ว มาเบิ่งของไผบาดนี้ ของแม่ครัว สูตรเก่าที่แม่ครัวจับจะมีหลักร้อยมาสองตัว ตัววิ่งอีกสองตัว จะมาวางสูตรเก่า เอาเป็นหยังคือหลายตัวกว่าเก่า แม่ครัวบ่ทันมั่นใจปานใด เดี๋ยวพี่น้องยังจับหลักตัวติดบ่ทันปานใด ใจเย็นๆ เด้อ แต่เก่าน่ะสิมีแปดคู่ หางเทื่อก็มีเก้า แต่ว่าแม่ครัวนี่สงสัย 00 90 95 นี่ ให้ไว้ไปเป็นตัวกัน แต่ว่าตัวกันกะจั่งมักอยู่ กะจั่งมักอยู่ สูตรเก่าแม่ครัวนี่สิวางหลักร้อยคือสองตัว ตัววิ่งรูดคือสองตัว คันจับแต่เก่านี่ จับใส่กันก็คือเป๊ะ เนาะพี่น้องเนาะ บาดที่นี่ ให้แม่ครัวจับไว้ซะก่อนเด้อ อันนี้ก็คือจับสูตรเก่า หลักร้อยสิมาบ่ คันมาหลักร้อยนี่ก็คือเข้าตามสูตรเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลักร้อยแม่ครัวมา 0 กับ 8 วิ่งรูดบนล่างคือ 5 กับ 0 จับคู่มีตัวใด มี 50 80 อันนี้ยังเป็นกลับได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ เป็นกลับได้เด้อนี่ นี่ตัวนี้เป็นกลับได้ ถ้ามาล่างนะ เพราะว่า 80 ก็ต้องเป็น 08 นำ อย่าลืมว่า 08008 นี่ เป็นได้ทั้งหลักหน่วยทั้งสองตัวเด้อพี่น้องเด้อ แม่ครัวก็ลืมอีก 20 นี่มาจังใดนอ อยากเปลี่ยนเป็น 8008 แท้นอ ให้กลับเลยนะพี่น้องตัวนี้เด้อ สงสัยบาดนี้ 20 60 58 98 65 75 95 90 กัน เบิ่งแน่ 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 00 รอบนี้ถ้าเข้า มันสิมีการจับหลักหน่วยหลักสิบย่นเข้าไปอีกพี่น้อง รอบนี้ให้เบิ่งไว้ซะก่อนว่าหลักร้อยเฮาจะเดินบ่ ตัววิ่งรูดเราจะมาจับคู่กับหลักร้อยได้ไหม คือสูตรที่ผ่านมาเด้อพี่น้องเด้อ เอา สำหรับลาวพัฒนามื้อนี้แม่ครัวย้อนหลังไปหลายหลาย คือสมัยแต่อดีตที่มันถืกคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับ ลาวพัฒนา แม่ครัวพารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้ให้พี่น้องร่ำรวยเด้อค่ะ ให้มาเด้อหลักร้อย ให้มาปลดหนี้ปลดสิน ให้มา ให้พี่น้องเอฟซีได้ถืก ถืกได้ใช้หนี้ใช้สิน ได้ใช้กินได้ทาน ได้จับได้จ่ายในครอบครัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ได้มาแล้วให้ทำบุญ เงินทองจั่งยืดยาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บ่ขาดถุงบ่ขาดไถ่ ให้ไหลมาเทมาทุกสถานการณ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายคลิปก็ขอให้พี่น้องร่ำรวยเงินทอง อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้แม่ครัว สวัสดีจ้า